สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุน้ำวันนี้ราศีกรกฎราศีพิจิกและก็ราศีมีนกลับไปคบกับแฟนเก่าจะไปรอดไหมเรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุน้ำกันได้ครับว่าดวงความรักและความสัมพันธ์ถ้ากลับไปคบกับแฟนเก่าคนรักเก่านี้แล้วจะประสบความสำเร็จจะไปกันรอดหรือเปล่ามาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกเลยครับว่าดวงความรักนะครับของชาวธาตุน้ำเองแล้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จกับเรื่องรักครั้งเก่าหรือเปล่านะครับจะเห็นผลในทิศทางที่ดีสำหรับเรื่องของความรักไหมนะครับจะครองคู่ความรักได้อย่างยาวนานสำหรับรักครั้งเดิมหรือเปล่ามาฟังคำนายในเซตที่หนึ่งกันได้เลยครับผมบอกเลยว่าสำหรับรักครั้งเดิมรักครั้งเก่านี้นะครับผมมองว่าชาวธาตุน้ำเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีใจกับเรื่องของความรักมากๆนะครับเพราะคุณรอคอยอยู่แล้วนะครับหลายๆคู่นะครับแต่งงานกันมาแล้วสร้างครอบครัวกันมาแล้วจบลงเพราะปัญหาเรื่องมือที่สามนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นของชาวธาตุน้ำนะครับและรวมถึงภาวะความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยกับเรื่องนี้อยู่แล้วถ้าเขากลับมาในความสัมพันธ์ผมบอกเลยว่าไปกันรอดอย่างแน่นอนนะครับเรื่องมือที่สามนะครับเรื่องความสัมพันธ์ที่เขามีข้อผูกมัดนะครับมีข้อผูกพันอยู่เนี่ยอาจจะต้องละทิ้งและจบลงแบบถาวรเพราะเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณอยากกลับมาหาคุณแบบจริงจังนะครับและคุณก็เปิดโอกาสต้อนรับเขาเข้ามาในชีวิตแบบจริงจังด้วยผมมองว่าอะไรที่เคยมีความพันผูกกันมีความต่อเนื่องซึ่งความสัมพันธ์และกันและกันเนี่ยผมมองว่ายังคงเป็นอย่างนั้นและยังต่อเนื่องกันแบบยาวๆครับที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับกลับไปคบกับแฟนเก่าจะไปกันรอดไหมสำหรับชาวธาตุน้ำนะครับที่สองครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าภาวะความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยการห่างจะเป็นการห่างระยะสั้นๆเท่านั้นเองนะครับไม่ได้เป็นการห่างตลอดชีวิตไม่ได้เป็นการจบแบบตลอดไปนะครับจะเป็นการห่างแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นนะครับการกลับมาส่งผลในทางที่ดีนะครับเป็นการกลับมาซึ่งความรักนะครับแต่ถามว่ามันจะเป็นรักที่แบบราบรื่นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมผมตอบเลยว่าไม่นะครับยังไม่ได้เป็นอย่างนั้นอาจจะต้องมาปรับแก้เรื่องนิสัยปรับแก้เรื่องมุมมองปรับแก้เรื่องความคิดนะครับอีกเยอะเลยทีเดียวแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วจะส่งผลในทางที่ดีใช่ไหมก็ต้องตอบเลยว่าดีอย่างแน่นอนนะครับประสบความสำเร็จกับการรอคอยและก็เรื่องของแฟนเก่าคนนี้เองเนี่ยเห็นผลในทางที่ดีนะครับที่สุดท้ายครับเป็นไงบ้างนะครับกลับไปคบกับแฟนเก่าจะไปกันรอดไหมนะครับสำหรับชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะครับเส้นสุดท้ายนะครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าภาวะกับเรื่องของมือที่สามมีโอกาสวนเวียนกลับมานะครับกับคู่ของคุณแน่นอนนะครับแต่คุณจะพิชิตกับตรงนี้ได้ใช่ไหมก็ต้องตอบเลยว่าประสบความสำเร็จนะครับอย่างผมบอกไปนะครับว่าภาวะของชาวธาตุน้ำเองแล้วเนี่ยมักจะมีแค่เรื่องของมือที่สามเท่านั้นเองทำให้ภาวะของคุณเนี่ยมีจุดห่างจุดบอดเกิดขึ้นและเป็นช่องว่างเกิดขึ้นสำหรับความสัมพันธ์แต่ถามว่าเมื่อคุณทั้งคู่กลับมาหากันแล้วรักของคุณจะไปรอดใช่ไหมผมตอบเลยว่าไปรอดอย่างแน่นอนเรื่องมือที่สามจะจบลงนะครับเพราะเขาจะเลิกขาดตัดจบแบบขาดนะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงคุณต้องให้โอกาสเขาในเรื่องนี้นะครับถามว่ากลับไปคบกับแฟนเก่าจะไปกันรอดไหมสำหรับชาวธาตุน้ำผมบอกเลยว่าประสบความสำเร็จและไปกันรอดนะครับแต่เรื่องมือที่สามจะคอยวนเวียนมาคุณต้องให้เวลาต้องให้โอกาสเขาได้แก้ไขตรงนี้ครับ